คุณพี่หม่อมเหลนนั่นเองนะคะคุณพี่หม่อมเหลนเป็นคุณพ่อของเจ้าบ่าวส่วนเจ้าบ่าวก็คือคุณโหลนนะคะคุณโหลนก็คือคนที่อยู่ข้างกับท่านองคมนตรีนั่นแหละค่ะคุณโหลนเป็นเจ้าบ่าว คุณโหลนอยู่ในอ่า เป็นเป็นเป็นคุณโหลนเป็นลูกของ อ่าคุณพี่เหลนคุณพี่เหลนก็คือเป็นหลานใน
กราบขอบพระคุณครับ
อ่า ในในราชสกุลดิศกุลนะคะ บ้านอยู่ที่ ถนนหลานหลวงอ่ะบ้านอยู่ที่ถนนหลานหลวงนั่นเองนะคะ ท่าน เอฟ ซี ทาง เอฟ ซี แบบตามหาท่านเยอะมากแบบทุกคนคิดถึงลุงตู่หมดเลยอ่ะใช่ใช่เอายังไงดี
หืม เหรอ เขาจะตามตามตามชมไอ้ตามตามดีหรือตามไม่ดี
<laughs> เขาบอกว่าคิดถึงลุงตู่มาก
จ้าเหมือนกันบอกเขาคิดถึง
ก็บอกคิดถึงลุงตู่
บอกแล้วว่าทุกคนเราคิดถึงแล้วก็อยากให้คนตั้งมั่นในความดีและทำเพื่อบ้านเมืองกันต่อไปแล้วกันนะ
ค่ะค่ะท่านค่ะ
ด้วยจิตใจบริสุทธิ์ทุกคน
ค่ะท่านค่ะ ดูแลสุขภาพนะคะท่านค่ะค่ะ
กราบลาครับ
อ่า <laughs> ไปแล้วไปแล้ว อ่าทุกคน